OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทนะครับเข้ามานั่งตรงนี้ท่านได้สร้างแรงบันดาลใจในความสำเร็จให้กับธุรกิจท่านอื่นๆด้วยนะครับมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดแล้วก็แชร์กลยุทธ์ในการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนอกจากนั้นก็เป็นการประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านด้วยนะครับผมอยู่กับคุณรักสวัสดีคุณรักครับ
ค่ะ สวัสดีคุณเก่งค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
ขอบอกคุณผู้ชมทางบ้านแบบนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ย OTOPขายดี SME ขายรวยนั้นเป็นเรื่องของการติดลมบนเหลือเกินสำหรับเรื่องของ training ซึ่ง training นั้นสำคัญจริงๆ ก็เรื่องของเทรนเนอร์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์ท่านใดคะคุณเก่งค่ะ
ครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เทรนเนอร์ป๊อปพ่อมดปลดหนี้นะครับไวยากรณ์คงสุวรรณพาณิชย์ครับผม
ครับที่คุณรักบอกก็คือว่าเรื่องของ training เนี่ยสำคัญก็คือเรื่องของโค้ช
ใช่แล้ว
นะหลักสูตรที่ดีเกิดขึ้นจากโค้ช ที่ดี
ค่ะ
และวันนี้นะครับการเป็นโค้ชเนี่ยถึงแม้ว่าปริมาณจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เพียงพอกับคนที่สนใจแล้วครับและที่สำคัญก็คือหลักสูตรดีๆนั้นเกิดขึ้นนะมากมายเพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นได้รับความรู้ที่เขาสะสมประสบการณ์มาเป็นความรู้ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนนะครับต้องเรียนกับโค้ชผู้รู้จริงโดยตรงเท่านั้นวันนี้โค้ชป๊อป
ค่ะ
ครับผม
เทรนเนอร์ป๊อปพ่อมดปลดหนี้มาพร้อมกับหลักสูตรเลยครับ
ครับ หลักสูตรแบรนด์เนมฮะ แบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณ
ใช้ชื่อนี้เลยนะครับเข้าไปดูที่แฟนเพจของ
ครับ ใช่ที่นี่เลย แฟนเพจ
Trainer Pop
ครับ
แบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณนะฮะ
ครับผม
สินค้าที่ดีที่สุดของโลกคือตัวคุณ
ครับ
นะครับก็ติดต่อกันมาที่เบอร์โทรนี้แต่ก่อนอื่นเลยนั้นเดี๋ยวมาฟังครับเรื่องราวของแบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
จะไปเรียนรู้กันในเรื่องอะไรบ้างที่ไหนอย่างไรนะครับตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนขอขอบคุณ
ค่ะ
iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจรสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์ครับจากบัลแกเรียโดยวาซาบิช็อปนะครับติดต่อเข้ารายการได้เลยที่เบอร์โทรนี้นะครับ
แบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณนี่
นี่
ครับผม
คุณรักครับพูดถึงแบรนด์เนม
คือยัง ค่ะ ค่ะ
แบรนด์เนมก็คือการสร้างชื่อให้กับตัวเอง
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
นะครับเหมือนผมทำรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับผมก็ต้องต่อยอดความรู้โดยการเป็นนักเขียนนำประสบการณ์นำความรู้จากการเป็นพิธีกรในรายการนี้ไปต่อยอด
ค่ะ อืม
กับสื่อที่เขาทำงานในด้านของธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ SME ก็ต้องขอบคุณไปยังนิตยสารครับสร้างอาชีพตั้งต้นต่อยอดยั่งยืนนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีคอลัมน์ในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
อย่างนี้ครับ
ค่ะ
นะดูหน้านี้นะครับซึ่งเมื่อผมต่อยอดแบบนี้เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีความรู้ที่พร้อมที่จะถ่ายทอดโดยนำประสบการณ์ของนักธุรกิจต่างๆมุมมองไปบรรยายตามที่ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ในวงกว้างขึ้นใช่ไหมครับคุณป๊อป
ใช่ครับผม
แต่ว่าการจะมีแบรนด์อย่างที่ผมทำ
ครับ
ต้องเริ่มต้นโดยการศึกษาจากผู้ที่
รู้จริง
รู้จริงก่อน
รู้จริงก่อน
ครับ
ใช่
งั้นเชิญคุณป๊อปเล่าเลยว่าตัวเอง
ครับ ครับ
มีความรู้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ได้ยังไง
โอเค ก่อนเลยเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีชื่อเสียงนี่นะครับทุกคนก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีชื่อเสียงมาก่อนนะครับคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่หน่อมแนมมากๆเลยแล้วก็ถือว่าก่อนจะมาเป็นเทรนเนอร์ป๊อปพ่อมดปลดหนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็คืออนูหนึ่งในโลก
อืม
นะครับไม่มีใครรู้จักผมเลยนะครับแต่หลังจากที่เราเป็นเทรนเนอร์ป๊อปแล้วเป็นพ่อมดปลดหนี้แล้วเนี่ยมูลค่า value address มันเพิ่มขึ้นมหาศาลเป็นหลายเท่านะครับวันนี้ผมมีค่าตัวบรรยายวันละ 35,000 บาท
30,000 ห้ามต่อ
และ
อืม
ด้วยครับ
ห้ามต่อด้วยครับเพราะผมเป็นสินค้าชิ้นเดียวในโลก
ค่ะ
ครับ
ในประเทศไทยมีผมคนเดียว
อืม ค่ะ
ที่จะมา ทำในเรื่องของแบรนด์ได้และผมเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากเนื่องด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากประสบการณ์ล้วนๆเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
5 ปี ในการสร้าง branding ตัวเองนะครับเริ่มจาก
ค่ะ
ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับเป็นเด็กบ้านนอกมาจากต่างจังหวัดเลยครับแต่เราเข้าใจในเรื่องของความเป็น ปัจเจกบุคคลหนึ่งเดียวสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีหนึ่งเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวมนุษย์นะครับถ้าวันนี้เนี่ยผมอยากจะขายอะไรที่มันราคาแบบแพงหูฉีกเลยนะครับลองทำมาชิ้นเดียวและมันสวยที่สุดมันดีที่สุด
ครับ
วันนี้ครับราคามันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ
โอเค
เพราะมันเกิดความต้องการคือ niche marketing ขึ้นมา
คือสร้างมูลค่าขึ้นมาเลยอืม
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราจะต้องเป็นสินค้าชิ้นนั้น
ค่ะ
หมายความว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจแล้วคุณ คิดว่าสินค้าของคุณนั้นเป็นสินค้าหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตำบลหนึ่งเดียวในอำเภอหนึ่งเดียวในจังหวัดหนึ่งเดียวในประเทศ
ครับ
ค่ะ
หรือหนึ่งเดียวในโลก มีมุมมองสองมุมเกิดขึ้นทันทีก็คือหนึ่งเดียวเนี่ยแล้วจะขายใครในเมื่อคนอื่นเขาไม่เคยรู้จัก
ใช่ครับ วันนี้สมการเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะครับ1
ค่ะ
ต่อ 7,000 ล้าน
ยังไง
1 ต่อ 7,000 ล้านคนวันนี้คุณทำให้คนชอบ คุณเนี่ยใน 7,000 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยขอแค่คนเดียวซึ่งสมการนี้นะครับเรามี2กวีเอกที่ดังมากตอนนี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างชื่ออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ครับ
นี่คือ การทำ branding แบบมโหฬารเลยครับภาพของ
อืม
อืม
ท่านหนึ่งภาพเนี่ยสามารถจำหน่ายได้ถึง100 ล้าน
อืม
ภาพเดียว
อืมอ่ะโอเค
นะครับ แล้วมีอีกท่านหนึ่งที่ผมศรัทธามากนะครับคืออาจารย์ถวัลย์
ครับ
ดัชนี
อ๋อค่ะ
นะครับ character ชัดเจนไหมครับ
ชัดมาก
ไว้หนวดเคราลุงลัง
อืม
นะครับคนไทยบอกสกปรกฝรั่งบอกว่า artist
ครับ
ชัดไหมฮะมีคนเดียวภาพของท่านจะใช้สีดำกับสีขาวสีแดง
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นคือมีอยู่แค่3สี ไม่ต้องมีสีเยอะแต่ถามว่าภาพเนี่ยผมบอกลงว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์จะซื้อภาพของท่าน
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือ
แพงมาก
เทรนเนอร์ป๊อปโค้ชต้องการบอกว่าเรื่องของเรื่องคือหาความชัดเจนขึ้นมาให้ได้
character ที่ชัดเจนแล้วผมเนี่ยถนัดเรื่องของการทำ character
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ มีนักพูด motivate วิทยากรหลายท่านที่ผ่านมือผมเนี่ยเรียนจบน้อยแต่ประสบการณ์ชีวิตสูง
อืม
ยกตัวอย่างได้ไหมว่า เราสร้างหรือการ เพิ่มมูลค่าให้กับใครที่ผ่านมา
ครับ วันนี้ ผมมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะฮะชื่อดร.กรการ
ค่ะ
ภมรประวัตินะครับก่อนเลยเนี่ยท่านเป็น ทำงานอยู่ในสถาบันมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับก็มีเงินเดือน
ครับ
40,000-50,000 บาทเท่านั้นเองแต่หลังจากที่ทำ rebranding นะครับมีผลงานเขียนชื่อจิตอวตาร
ครับ
นะครับโดยผมเป็นโปรดิวเซอร์ให้ทั้งหมดนะครับแล้วพัฒนาตัวเองผันตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์นะครับจากเดือนละ
ครับ
50,000 มีรายได้วันละ
ค่ะ
30,000 พี่ว่า happy ไหม
อืมเดือนละนะคุณผู้ชม
ไม่ต้อง ครับ
เดือนละ50,000เปลี่ยนมาเป็นวันละ 30,000
วันละ 30,000 ปีนี้ขึ้นเป็น 35,000 เหมือนกัน เป็นอาชีพที่คลาสสิกมากนะครับถ้าคุณทำ
อืม
branding ได้คุณ จะเป็นคนกำหนดโลกเลย
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเพิ่มเงินเดือนด้วยตัวเอง
โอเค อืม
ไม่ได้สนใจแค่สื่อผมต้องการ 40,000 ปีหน้าผมต้องการ
ค่ะ
40,000 ผมก็จะคิด
ครับ
40,000 นะเพราะวันนี้ครับยิ่งเราทำงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็จะมีคนที่ต้องการเราเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ให้คุณอยู่กับคนที่ต้องการคุณ
อืม
ส่วนคนไม่ต้องการให้เขาอยู่ในมุมตรงนั้นเลยครับปล่อยเขาเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างแบรนด์บุคคลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับวันนี้หลายๆคนเนี่ย ลืมใส่ใจตัวเอง
ค่ะ
เรามักจะใส่ใจสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเสมอ
ครับ
คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่เราต้องรักที่สุดก็คือตัวเรา
ครับ
วันนี้หลายคนมองข้ามตัวเอง
โอเค
ไม่ยอมรักตัวเอง
อ่ะเข้าใจแล้ว
จ้ะ
นะครับ
ทีนี้มาดูที่หลักสูตรที่วันนี้เราจะมาโปรโมทนะครับ หลักสูตรที่ว่าก็คือชื่อว่าแบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณนะฮะ
ครับ
เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอถ้าคุณจะโทรมาเพื่อที่จะลงทะเบียนเรียนหลักสูตรนี้
ครับครับ
หลักสูตรราคาเท่าไหร่สอนอะไรบ้างสอนที่ไหนอย่างไรรับกี่คน
ครับ ครับ ครับหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตร Public เฉพาะจริงๆผมจะรับแค่16คนเท่านั้นซึ่งตอนนี้
ครับ
16
16ท่านนะครับตอนมาออกรายการต้องบอกตรงๆต้องขอโทษพี่เก่งนะครับเพราะตอนนี้ลงทะเบียนมาได้12ท่าน
ค่ะ
ขอโทษผมทำไมครับ
ได้รับอีก 4ที่นั่งครับ
อ๋อคือหมายถึงว่ารายการนี้เราต้องการอีกแค่
4ที่นั่งเท่านั้น
4คนเท่านั้น ราคาค่าเรียนอยู่ที่
7,900 บาท
7,900 บาทค่ะ
7,900 บาท
ครับผมครับ
เรียนกี่ชั่วโมงเอาซักเลยเหมือนเราจะสมัคร
2 วัน
นิดนึง ถามได้ไหมเทรน
ครับ
ถามว่าทำไมถึงเลือกว่าเป็นเลข16
คือ16เนี่ยการสำรวจในเรื่องของการเรียนมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะครับไม่มีประเทศไหนที่มันอัดแบบปลากระป๋องแบบเมืองไทยหรอกเมืองไทยเนี่ยเรายัดเด็กเข้าไปเรียนแล้วผมถามว่าครูก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ครูก็ต้องไปทำอาจารย์3อาจารย์4ผมถามว่าคุณทำเพื่ออะไรและเด็กได้อะไร
โอเคหนึ่งคือเรื่องปริมาณ
ปริมาณ
เราบางหลักสูตรเรารับเยอะไป
ใช่
ทำให้ไม่ได้คุณภาพแต่ตัวเลข
ไม่ได้คุณภาพ
อืม
ที่คุณรักถามคือ16ทำไมต้องเป็น 16
16 เลข16คือเป็นเลขที่เวลามาหารเฉลี่ยกลุ่มเนี่ยมันได้เป็นค่าสถิติที่ดีที่สุดของการสอน
เขาทำ grouping
อื
ใช่ครับเป็นกลุ่ม
ทำกรุ๊ปเป็นกลุ่มย่อยๆ
ม ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะโอเค
และได้ผลมาก
นะครับทีนี้
ครับ ครับ
900 บาท
7,900 บาท
ค่ะ
ครับ
สอนอะไรบ้าง
2 วันนะครับ2 วัน1คุณจะรู้เลยว่า แบรนด์เนี่ยนะครับถูกแบ่งย่อยๆเป็น3แบบนะครับแล้วใน3แบบเนี่ยตัวที่ผมจะโฟกัสก็คือตัวที่1นะครับแบรนด์บุคคล
ครับ
นะครับตัวที่2แบรนด์สินค้าครับตัวที่3แบรนด์บริษัทแต่ใน3เรื่องนี้เราจะไม่คุยเรื่องของแบรนด์บริษัทเราจะไม่คุยเรื่องของแบรนด์
ครับ
แบรนด์สินค้าอืม
สินค้าแต่เราจะโฟกัสที่แบรนด์บุคคล
ยกตัวอย่างได้ไหม
แบรนด์บุคคลเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น2ประเภท
ครับ
ครับ1สร้าง เพื่อสร้างบริษัทคือเป็นแบรนด์ CEO นะครับแบรนด์ซูเปอร์สตาร์
ครับ ครับ
เราจะมาโฟกัสที่แบรนด์ซูเปอร์สตาร์ครับ
โอเค
ทำตัวเองให้เป็นสินค้าที่ราคาแพงที่สุดในโลก
อืม
ครับ
ทำตัวเองให้เป็นสินค้าราคาแพงที่สุดในโลกคนสงสัยอีกคุณจะสอนอะไรบ้าง
ใช่ครับ ในเรื่องของการสอนนี่นะครับผมจะสอนในเรื่องของพลังของสีนะครับอย่างแรกก็คือการปรับ
ค่ะ
character เสื้อผ้าหน้าผม
ครับ
นะครับจะสอนในเรื่องของการแต่งกาย
ครับ
นะครับการสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเอง
ครับ
ที่สามารถจับจำหน่าย ได้ทั่วโลก
โอเค
นะครับ
สี เสื้อผ้าหน้าผม character เอกลักษณ์
สีเสื้อผ้านะครับ character เอกลักษณ์
เพื่อให้คนจดจำว่าคุณจะสร้างตัวเองดังนั้นตัวเองก็ต้องมีการพัฒนาตัว
ใช่
packaging ที่ห่อหุ้ม
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คืออย่างคุณรักเนี่ยก็ต้องพัฒนาอะไรบ้างก็จะบอกเขา
ใช่ครับ
อย่างผมต้องใช้สีอะไรจะบอกเขา
ใช่ใช่สีอะไรคุณใส่แล้วมันจะเสริมคุณ
ยกตัวอย่างได้ไหม
เหมือนผมเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับสีที่มันจะเสริมผมเนี่ยก็คือต้องเป็นสีของธาตุดิน
อืม ค่ะ
อย่างผมเป็นธาตุดิน
ธาตุดิน
อ่ะ
ธาตุดินสีที่จะไปเสริมดินก็คือเป็นธาตุไฟ
อ๋อ
ถ้ามีไฟมาหนุนดินจะแข็งแกร่ง
อ่ะผมเป็นไม้
ถ้าเป็นไม้ก็ต้องมีน้ำมาช่วย น้ำกับดินอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ โอเคก็คือประยุกต์ศาสตร์
ครับประยุกต์ศาสตร์
อ่ะนอกจากในเรื่องของ character หรือว่า
ค่ะ
ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมสีและ
ครับ
วิชาอื่นที่คุณจะให้อีก
วิชาอื่นก็คือการ ใช้ social network ให้เป็นประโยชน์กับคุณ เช่น Facebook
อืม
Line Twitter นะครับ YouTube นี่คือสื่อที่ปฏิวัติโลกเลยฮะ
โอเค
ครับ
Facebook Line YouTube
Twitter
Twitter
ครับ
ค่ะ
คุณก็จะสอนให้เขารู้
ครับและมีอีกตัวหนึ่งตอนนี้มาแรงมากนะครับ
นะ
ชื่อ WeChat ซึ่ง จีนเนี่ยเป็นฐานกำลังหลักของเราเลย
ครับ
นะครับ มหาอำนาจจีนเนี่ย ได้ช้อนประเทศเราไปเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกเขารู้เขาเล่นเป็นแล้ว
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือเราจะ ใช้โทรศัพท์แล้วก็ใช้สื่อยังไงให้มันเกิดมูลค่าสูงสุดกับตัวเรา
อ
คนที่จะมาเรียนเหมาะสมกับใครบ้าง
ื มค่ะ
เหมาะสมมากๆเลยนะครับ คนที่กำลังหาตัวเองอยู่เกิดมาเพื่ออะไร
อืม
และจะต้องไปไหน ฉันอยากไปไหน และที่สำคัญคืออยากมีอิสรภาพทางด้านเวลาและเงิน
โอเคเท่ากับว่าคุณรักครับ
ค่ะ
วันนี้เราเทปนี้นะฮะกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากจะให้ชมนะก็คือกลุ่มของคนที่ต้องการจะสร้างตัวเองให้มีชื่อเสียง
ครับ ครับ
สร้างตัวเองให้มีเอกลักษณ์
อือฮึ
เป็นที่จดจำแล้วก็ส่งผลไปถึงธุรกิจของตัวเอง
ใช่ครับ
อื
ใช่
รวมถึงสามารถสร้างตัวเองให้มีตัวตนเกิดขึ้น
ม
ครับ
ในงานนั้นๆที่คุณทำเช่นคุณเป็นครูอยู่แล้วก็จะกลายเป็นครูที่มีชื่อเสียงที่สุด
ค่ะ
มีลูกศิษย์เดินทางมาสมัครเรียนกับคุณมากที่สุด
ครับ
คุณเป็นเจ้าของร้านอาหารก็จะกลายเป็นเจ้าของร้านอาหารที่มีชื่อเสียงทำอาหารอะไรออกมาคนก็จะอุดหนุน
อือฮึ ครับ อ่า
ค่ะ
ขายตัวเองได้
อ่า
อืม
ผมมีตัวอย่างจะยกเลยนะครับ
อืม
เชิญ
ร้านขายกล้วยทอด
ค่ะ
ดังมากขนาดคุณสรยุทธ์ต้องไปถ่ายรายการเลยนะครับ
ครับ
อืม
ผมมียกตัวอย่างให้2ร้านร้านหนึ่งเนี่ยแต่งตัวเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ยืนทอดกล้วยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
แต่อีกร้านหนึ่งทอดกล้วยเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่แต่งตัวเป็นเทวดาครับ มายืนขายกล้วยทอด
เป็นไง
กิมมิคก็คือจากเคยขายกล้วยเนี่ย วันหนึ่งประมาณสัก1-2หวีตอนนี้ครับเปลี่ยนเป็นวันละคันรถฮะ
โอเค
ขายความแปลกเข้าไปก่อน
ทอดกันไม่ทันใช่ครับสร้าง character ความอัตลักษณ์คือทอดกล้วยเหมือนกันใครก็ทอดแต่ของฉันนี่ชุดเป็นเทวดามาทอด
อืม ค่ะ
นั่นน่ะเขาไม่ได้มาเรียนกับคุณแต่
อืม
ครับ
คุณกำลังยกตัวอย่างว่าคนที่คิดได้อย่างนั้นเนี่ย
มีคาแรกเตอร์
มี character
เขามีกระบวนการคิด
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าคุณอยากจะคิดเป็นอย่างที่เขาคิด
ครับ
คุณก็มาเรียนทางลัดกับด็อกเตอร์กับเทรนเนอร์ป๊อปได้
ใช่ ครับครับ
นะ ซึ่งก็เป็นคนที่เรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้มา โอเคยกตัวอย่างอีก
แล้ว และคำว่าเกมเปลี่ยนคุณเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ความสำเร็จของเราเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการเล่นเกมฮะมนุษย์เนี่ยมีเวลามาจำกัดมากเลยเรามีเวลา100ปีถ้าเราไม่ดูแลเราอาจจะไปก่อนก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วชีวิตเนี่ยมันมีเกมที่จำกัดคุณจะใช้เวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
36,000 วันยังไงให้มันเกิดมูลค่าสูงสุดกับชีวิตของคุณอะ
อืม
อย่ามัวไปหาเวลาอย่ามัวไปฟังคนนู้นคนนี้อยู่เลยครับเพราะวันนี้คนที่เขารักเราจริงๆนะเขาจะส่งเสริมเขาจะช่วยเหลือเราแต่วันนี้ผมถามว่าตลาดในเมืองไทยเนี่ย
อืม อืม ครับ
อยากขึ้นมาเลยคุณไม่พร้อมที่จะมาดังเพราะตรงนี้มีฉันอยู่ ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะปีนป่ายมาอยู่ในแถวหน้าเนี่ยยาก
อืม
ดังนั้นแล้วมันต้องใช้สูตรครับซึ่งผมใช้สูตรเนี้ยทำมาแล้วพัฒนาเองไปเป็นแถวหน้าเด็กวัดผม search เข้าไปดูเลยเนี่ยต้นทุนทุกอย่าง เด็กวัดอะจบโรงเรียนวัดมา
คืออย่างนี้คุณรักครับเราสังเกตไหมฮะว่าหลายคนนะครับที่มีชื่อเสียงบางทีก็ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
ครับ
ในวงการ
ใช่
SME วันนี้ทุกคนต้องรู้จักเจ๊จง
อือฮึ
หมูทอด
ครับ
เนี้ยก็คือคนขายหมูทอดข้าวราดแกงที่ดังมากอยู่แถวคลองเตย
ครับ อือฮึ
ค่ะ
รายได้วันละ 100,000 บาท
อืม
เจ๊จงก็สร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาใครๆก็รู้จักเจ๊จง
ครับ ใช่
นะหรือว่าอย่างคนขายกล้วยทอดที่เทรนเนอร์ป๊อปยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เรากำลังจะบอกว่าหลักสูตรนี้มันก็ดีเหมือนกันนะก็คือ หาเรียนที่อื่นไม่ได้
ใช่ครับ
ในมหาวิทยาลัยไม่สอน
ใช่ครับ
นะครับต้องเรียนกับคนที่เขาตั้งใจสอนเท่านั้น
ไม่ใช่ว่าจะไปยืนแค่หน้ากระจกนะแล้วก็ค้นหาตัวเองเจอเลยแบบนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ
อ่ะผมขออีกในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนอกจากสอนเรื่อง
แน่นอน ค่ะ
character เสื้อผ้าหน้าผมนอกจากสอนเรื่องของการใช้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ Twitter Facebook Social Network ต่างๆสอนอะไรอีก
ครับ ครับที่สำคัญก็คือผมอยากจะบอกก่อนเลยว่าหลักสูตรของผมเนี่ยนะครับปีนึงเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว
ครับ
ฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่เรียนปีนี้คุณรอปีหน้า
แสดงว่า4ที่นั่งสุดท้ายเนี่ยสำหรับปีนี้เลย
สุดท้ายจริงๆ ใช่ครับเป็น
อืม
ถ้าจะเรียนกับเทรนเนอร์ป๊อ
พรีเมียมเลยล่ะ
ค่ะ
ปก็คือตอนนี้ปีหนึ่งเขาเปิดครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
ค่ะ
เพราะนอกนั้นเขาจะไปสอนอย่างอื่นแต่คุณตั้งใจว่าหลักสูตรตรงนี้จะทุ่มให้กับ16คนเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
พัฒนากันมาเลยมาวัดกันเลย
7,900
900 บาท
900 บาท
บาท 2วัน
ครับ ครับ
เรียนที่ไหน
เรียนที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิท
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็นครับ
ครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ ต้องเตรียมตัวยังไงก็คือเอาหัวกลวงๆมาครับแล้วผมจะใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป
ก็คือหมายถึงว่าเอาเขาเรียกว่าเอาข้อมูลเดิมเนี่ยความรู้เดิมเนี่ยออกไปก่อน
ใจที่พร้อมมาเลย ครับ ไม่แต่จะจึงโน่นนี่นั่นคุณไม่ต้องใส่มาเพราะ
ไม่มีข้อแม้
สมการที่ผมทำเนี่ยผมลองกับตัวเองและผมทำผลงานวิจัยจบปริญญาตรีด้วยวิธีนี้แหละ
เช่นคุณบอกผมว่าผมต้องแต่งตัวแบบนี้
ยังไง
character แบบนี้ผมบอกเอ้ยไม่นะผมไม่ชอบผมไม่คุ้น
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่าทางท่าเดินนะครับน้ำเสียงในการใช้ สื่อสารเนี่ยผมสอนหมดเลย
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งนามบัตรที่เราจะยื่นออกไปทำยังไงให้คนเห็นแล้วว้าวอยากจะมาหาคุณเหลือเกินอยากจะคุยกับคุณอยากจะติดต่อธุรกิจคุณ
อืม
เราสอนแบบมวลรวมนะครับทั้ง body
อืม
อื
ใส่หมวกแล้วดีไหม
ม
7,900 บาทครับ
ค่ะ
นะไม่
เฉพาะปีนี้นะครับ สัมมนาผมแพงขึ้นปีละ 1,000
อืม
อื ม
และผมเลือกคนที่อยากประสบความสำเร็จเท่านั้น
แสดงว่ามีการคัดคนด้วยเหรอ
อืม
คัดครับมีตังอย่างเดียวเรียนไม่ได้นะครับต้องมีใจที่พร้อม
อืม
นะครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ยมีตังค์เดียวเรียนไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่าผมรับตอนนี้คุณมีเงินมากเลยคุณโทรมากริ้งแต่ทัศนคติคุณไม่ได้
ค่ะ
คุณก็อยู่ตรงนั้นไว้ก่อน
ยกตัวอย่างได้ไหมทัศนคติที่ไม่ได้
โอ้โหพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมดังไม่ได้หรอกครับผมเด็กบ้านนอกครับหน้าตาผมก็ ไม่หล่อครับพี่
อ๋อหรือไม่ก็นี่คุณเก็บเงิน 7,900 กับผมเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีชื่อเสียงขึ้นมาผมไม่ประสบความสำเร็จผมขอเงินคืนได้ไหมคุณเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาเปิดหลักสูตรนี้ไหนลองส่งประวัติคุณมาหน่อยสิ
อ่า ใช่ อ่า
คือมีทัศนคติ
อา
ที่ลบ
เหรอ
แบบตรวจสอบ
ค่ะ
ใช่ใช่มีทัศนคติที่ลบคุณก็ทำไม่ได้นะครับวันนี้เพราะว่าเราเองเนี่ย ผมเนี่ยใช้ตัวเองทดลองเลยนะครับ พื้นฐานชีวิตเนี่ยเราฐานทุนน้อยที่สุดเลยแต่วันนี้ผมมายืนแถวหน้าได้มีคนกล้าจ่ายเงินให้ผมเนี่ยวันละ
ครับ อืม
35,000
โอเคเพื่อฟังคุณพูด
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะอ่ะกลับมาสรุปนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมครับ OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับเชิญเทรนเนอร์ป๊อปไวยากรณ์คงสุวรรณพาณิชย์มาเนี่ยเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์หลักสูตรฝึกอบรมของเขาที่ใช้ชื่อหลักสูตรว่าแบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับ
เปลี่ยนคุณ ครับ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์บุคคลนะครับแบบเจาะลึกเลยนะครับแบบเจาะลึกนะครับ
ครับ นะฮะเรียนกี่วัน
แบบเจาะลึก 2 วันนะครับ
2 วัน
แบ่งเป็นการเรียนแบบ personal brand แบบคนไทย
อีกที
กับ
ค่ะ
สิเรียนยังไงนะ
เรียนแบบแบรนด์สร้างแบรนด์แบบประเทศไทยและสร้างแบรนด์ระดับโลก
โอเค
นะครับบุคคลระดับโลกกับบุคคลภายในประเทศ
อ๋อเป็น
2
อืม
personal brand ก็คือแบรนด์บุคคลกับ
วันแบรนด์ครับ
ค่ะ
เป็นแบบองค์กร
ใช่ครับแบบระดับโลกเลย
นะฮะก็คือ ถ้ากับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการอยากจะเรียนเพื่อไปสร้างองค์กรก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากเรียนเพื่อสร้างตัวคุณเอง
ใช่ครับ
ก็ได้
ใช่ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็สามารถที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับชื่อเสียงมาพร้อมกับความเชื่อถือความเชื่อถือมาพร้อมกับความร่ำรวยความร่ำรวยมาพร้อมกับความสุขคุณต้องเริ่มสร้างตัวเองก่อนให้เป็นที่เชื่อถือครับขอบคุณมากครับเทรนเนอร์ป๊อปไวยากรณ์คงสุวรรณพาณิชย์เจ้าของหลักสูตรวันนี้แบรนด์เนมเกมเปลี่ยนคุณรับสมัครแค่4ท่านเท่านั้นในราคาเพียง
เกมเปลี่ยนคุณ
7,900 บาทนะครับขอบคุณ
900 บาทค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เก่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่ปรากฏหน้าจอวันนี้ขอบพระคุณมากครับกับ
ขอบคุณครับที่รัก
OTOP ขายดี SME ขายรวย
รวย
รวย